8ตัวนี้โอ้โห
จ็อกกี้
ห้าตัวจ็อกกี้
โอ้เลเซอร์กูไม่นะ
ไอ้มี Deagle ด้วยกูทำไมกูอยู่
เออ
Deagle คู่ไม่ได้วะแบบ Deagle คู่
เจ็บมือมั้ง
ดีกันคู่กับโกงดิ
โอ้โหเฮีย
โหเลือดขึ้นกันทุกคน
นี่เกินคู่คนใจจริงน่าจะแบบโดนถีบลงกับพื้นไปเลย
ข้อมือซ้นชักว่าวไม่ได้3 วัน
เฮียไม่ใช่โซ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อิเตอร์เฮียนิ้วก้อยแบบ
ไอ้เหี้ยนั้นเหี้ยเกิน เหี้ย ยิงทีแบบนิ้วแตกเลยแบบ
ว่า โคตรเก่าเลยโซยเตอร์เมื่อก่อนพระจันทร์น่ากลัวไอ้เหี้ย พระจันทร์ทุเรศเอ้ย Charger ไอ้เหี้ยนี่ไงเนี่ยสภาพคนใช้โอ้ย
โอ้ ย
Spitter
ฮะเก๋าหัวเอ้ยจ็อกกี้
โอ้โหกูเพิ่งเกิดเองจ็อกกี้จ็อกกี้
ช่วยด้วยไอ้บัส
โอ้ย
เอ้าไอ้บัส
โอ้โหโอ้ยโดนโหโดนตะคุบ
โอ้ยเพิ่ง เกิดไอ้ครับ
อาราบ
โอ้โห
กูเพิ่งเกิดครับ
ไอ้ Spitter โคตรเยอะเลยสัตว์
โอ้โหตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
Spitter ไกล
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนนัวไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ได้ข่าวเพิ่งออกก็ออก safe house มาไม่ถึง5 วิ
อุ้ยแม่งรับน้องกูไอ้เหี้ย
เหี้ย
โดนรับน้อง
ห่าเออ
รับแรงเกินไอ้เหี้ยขอฮิวเลยแล้วกันเถอะ
เหี้ยเมื่อกี้ Special โคตรเยอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันมี Charger 2ใช่ไหม
อยู่แถวนี้เปล่าวะ
Spitter 1 Hunter อีก 2โอ้ย
อยู่
โอ้
Spitter อีก2 น่ะ
หืม เทียบเลย
สปีดสปีด
เฮ้ย
ที่เธอทำเข้ามาทัก
เอส ปิดเยอะไปไหนเนี่ย
ฉันน่ารักสปิดสปิด
ตรงนี้มีห้องเฮียเนี่ยอาจจะมีของก็ได้นะ
กูอายเลยอะ
เราเล่นกันดีกว่า
ไหนวะ
เฮ้ยกระสุนตรงนี้
เฮียแค่นี้ก็โหตายห่าเลย
ชี้ปืน สไนกับสตาร์
เฮ้ยเออ คุณดามรวจเหรอเอาสกาก็ได้
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บน
โอ้โหเหี้ยมัน
อุ้ยอุ้ย Hunter Hunter
ไอ้ฟังหลัง อัน ไปเลยสั่งงานมัน
กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้สัตว์ลุมอยู่2ตัว
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อ
เยอะอยู่เยอะอยู่
มึงยิงกันหมดเลยเนี่ย
เอ๊ะบาสตรงนี้อาจจะมีของก็ได้นะ
ไหน
ไอ้อย่าแยกทำ
วะ
ระวัง
เอ้ยมีพวก
เฮ้ยจ็อกกี้ ยิงไหนยิงไหน
ไหน
ตายหาไปหมดดูทรงเลย
ไอ้สัตว์ <laughs> เจอยาพอดีเฮีย
เฮ้ยกูไม่รีบฮิวดีกว่า
โอ้ยเหี้ย เฮ้ย Charger Spitter ข้างหน้า
เดี๋ยวก็ตาย โอ้โหเฮ้ยอย่าชาร์จกูไม่ เออล่วงไปเฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ผ่าน
ตัวอะไรแวบๆวะ
ตัวเหนียวไม่เร็ว
ยังไม่ตายเลยน่ะ มันหายไปไหน
ไม่มา ทำไมมันหายไป
เฮ้ยตัวเฮีย
เฮ้ย Smoker เจ็บทีอ่ะโอ้โหขอบคุณมาก
โอ้โหขวัญใจช่างภาพ
ไอสัตว์เออ
Spitter อยู่แถวเนี้ยมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยแตกกระหักอย่างเลย
Boomer Boomer Boomer
ไปไป let's go let's go
เฮ้ย
เฮ้ยมีถัง
ยา
ตรงนี้มีอาจารย์ตรงนี้อาจารย์
เฮ้ย เก็บเลยเก็บเลย
ไม้เบสบอล
ผมเก็บไฟเอง
เฮ้ยขวานสวย
โอ้ยปีตะปูโอ้ยหลังกูสัตว์
ขวานด้วย โอ้
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรตั้งท่า
ขวานขวาน
นิดหน่อยไม่เป็นไร
ตัวอะไรตั้งท่า
โอ้ยโดนตะคุบ
เอ้ยยาเนี่ยมียาด้วย
ไอ้เหี้ยไม่เอายามาล่อกูไอ้สัตว์
เฮ้ยลูกซอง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 
ไม่ไอ้
โอ้ย
ลูกซองโหดเพื่อน
โดนกู
combat shotgun
ลูกซองโหดลูกซองโหด
เอาไอ้เหี้ยตะปีตะปูตะปูตะปี
เฮ้ยเหี้ยข้างหลังมา
เว้ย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 
ไอ้จุกกี้ไม่
ใจมาก
เลือดแดงกันหมดเลยทุกคน
แบงค์เอานี่นะ
เชี่ย มาจากไหนเนี่ย
ยากระปุกเล็กอะ
เฮ้ยแบกระเบิดไปได้เฮียเอาไป
เฮ้ย
เคลียร์ฝูงชนนะครับ
มียา มาใครโลใครโลอีก
แบงค์นะ แดงแปด
เออ
เฮ้ยกูจะทิ้งขวดยาไงวะ
ถือแล้วก็คลิกขวาให้เพื่อน
เฮ้ยตรงนี้มี
เฮ้ย
SSG
ปืนโหดนะ
เฮ้ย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 กูเห็นนะกูว้าย
อะไรวะ
คงแข่งชาร์จมาแล้วว้ายไปละ มึงไปนี่แหละ
โอ้ยแข็งว่ะไอ้เหี้ย
เอานี่ไปเลย
แม่ฮันเตอร์ไอ้สัตว์เหี้ย มึง
โอ้โหลอยลอย
ไม่ใครเป็นโอ้โห
ไอ้
ลอย
จับมึง
ลอยข้ามแบบ
เฮ้ยแทงนี่หว่าไอ้สัตว์นั่นน่ะ
เฮ้ย นี่อาวุธเยอะว่ะเอาปะ
เออ
อาวุธเยอะอาวุธเยอะอาวุธเพียบถึงเวลาอาวุธตึม
มีก๊อกด้วยวะ
อีกแล้วเอาระเบิดปาระเบิดใส่
โยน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 ไปโยนไป
แม่งเหรอ
เออออกอาวุธออกอาวุธไอ้สัตว์
อุ้ยยิงยัดเปิดไปเลย
ปาหินมาโดนกู
ระเบิดระเบิด
เอาไม่โดนไอ้
ตูม
ไม่โดน
เหี้ย
เฮ้ยข้างหลัง
นี่
โดน
มาไอ้เหี้ย
หลังมาว่ะเฮ้ยโอ้ไม่งด
โดน damage
กู
อ่ะ
น้อย
เคลียร์กูเองมึงโอ้โหพ่อไอ้เหี้ย
มันโดนหน้ากูเลยอ้อยแท็กอีกที
มึงใครเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไฟหนี
โอ้ใครปาไฟเหี้ย
ไฟ
โอ้
เฮ้ย
ใครโดนใครโดน
หลบแล้ว
ไอ้โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ Spitter ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปนะ
ตายตายแทงตาย
ตาย
ครับไปนะครับไปนะครับ
แทงตาย
โดนไฟแตก
โอ้แล้วใครมันล้มเลยในไฟเพื่อนตรงนั้นเนี่ยไอ้สัตว์
ตายยังตายยัง
โอ้ย
เอาบิวขึ้นมาเร็วบิว
เออ ช่วยกันชุบไอ้เหี้ย
เหี้ย
ล้ม
โอ้เลือดเหลือ 3
ล้มกันเถอะก็ต้องช่วยกันชุบ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไป let's go
ไป
เดินหน้า
นี่นะ
โอ้ยกระเพกไปเลย
กระเปกกันทุกคนเลยสัตว์
ไว้หน่อย
อยู่ข้างหลัง
อันนี้
เซฟเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้ที่มึงมีหลักหัวมุม
โหจานช่วยผมด้วยมึงไม่ต้องแดก
เฮ้ยไฟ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 ไอ้แบงค์หันมา
ไป
คุณ
ลุย
โอ้ยกูจะโดนซอมบี้นัว
เฮ้ยแบงค์อยู่เดียวระวังระวัง
ทางไหนวะไอ้เหี้ยกูลืมแล้วเนี่ยเอาจริง
กว้าง
สไลเดอร์วะมันต้องเป็นสไลเดอร์วะ
ไอ้ไม่ใช่ต้องไป
ทางสว่างดิ
ไอ้ roller coaster ป่ะแล้วก็ไปกดให้มันมา
จุกกี้
ไอ้จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
ไอ้เหี้ยไม่ยิงไม่ตายวะไอ้สัตว์
มันต้องไปให้
Spitter ข้างหลังไอ้
ไอ้ Charger
กูคนเดียวเท่านั้นแหละ อู้ชัดได้สองตัว
โอ้ยสัตว์ตัวปกติ
Charger ฝั่งนี้แตก
เอ้ยไม่ใช่ตัวปกติ Charger เหรอ Charger ตรงไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
Charger อยู่หลังมึงเมื่อกี้แต่ว่ามัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้เหรอ
ไปตามสิทธิ์แล้ว
ไอ้ตัวมันเริ่ม
ไปไป
อู้ตรงนี้มีปืนอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กับอาจารย์อุ้ยใช้ดีกว่า
ใช้เลยใช้เลย
ถังระเบิดถังระเบิดมันถือถังสักคน
เอากูให้
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งลุยไฟมาทำไม
เฮ้ยทางไหนวะ
กดตะปีตะปูตะปูตะปี
ออกข้างนอกก่อนปะ
โอ้โหลุมอย่างเยอะ
โอ้โหโอ้โห
ออก
ออกข้างนอกออกข้างนอกออกข้างนอกมึงออกมาจากแล้วโอ้ยเหี้ย
เหี้ย โอ้โหเอาไหลมาจากไหนกันเต็มแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไหลมาเป็นน้ำ
โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้หลังรถ
โอ้มันมาจากข้างหลังอะ
หลังรถไอ้เหี้ยกระโดดมา
สัตว์โดดมาเป็นฟีลนิ่งเลย
อุ้ยบิว บิวไหวปะบิว
โอเค
บิวพีรพัฒน์ ขอเป็นแฟนขอเป็นแฟนได้หรือเปล่า
เฮ้ยตรงนี้ มีสกา
เฮ้ยมียาสุดยอดเลยขอฮิวแล้วกัน
ตัวนี้ก็มียาสองกล่อง
ไหน
ให้แบงค์กล่องหนึ่ง
เฮ้ยชนะไอ้หญิงเที่ย
เฮ้ยตรงนี้มีสกายอะเยอะจัง
แม่งไปหยิบอีกกล่องนึงมา
เฮ้ยอะไรวะนะ โอ้โหโมโลตอฟ
ล้อหมุนลุย
เฮ้ยกูยังมีปิ๊บปิ๊บอยู่
ตรงนั้นมีอะไรไหมเป็นทางเดินต่อไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัตว์
รู้อย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ้โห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 
ตุ๊กตายีราฟ
แม่งเอ้ย
อ๋อเฮียบิว
อ่ะบิว
ขังทางเข้า
เอาเป็นลม
เอ้าเหี้ยเข้าไม่ได้
เฮ้ยทางกูทางกูทางกู
โอเค มาแล้วเมื่อกี้
ขึ้นไม่ได้มา
โดนตรงขัง
โอ้ยกูเดินช้าชิบหาย
เฮ้ยตัวเหี้ยหลัง
ไป เอายาฮิวเปล่าเดี๋ยวกูฮิวให้มา
เอ้ยกูต้องการมากๆเลยกูเล่นนิดนึง
เฮ้ยตรงนี้อาจจะมีที่ฮิวหรือเปล่า
เฮ้ยกูได้เสียงฮอนไอ้สัตว์
เนี่ยสไลเดอร์
เฮ้ยมีเอเคด้วย
จ็อกกี้สองตัวเฮีย
ยิงแม่ง
มาอยู่หน่อย
อุ้ยดำฮิวดำ
เอ๊ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่จ็อกกี้ตัวใหญ่จัง
เนี่ย สายดำ
เฮ้ยมันช้าลงไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ยไอ้แบงค์
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ลงมา ลงมา โอ้เล่นระดับยากแม่งมันก็มันอยู่นะแต่แม่งยาก
ตึงตึง
มัน
เกิดมันยาก
เฮ้ย
ตึง
คือที่เล่นสี่คนคือตายไปตั้งแต่ออกห้องแล้วอะ
กูสไลด์
อืมเดี๋ยวมี6 คน
โอ้ใช่เนี่ย
เฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์
อันหลุดขึ้นไปฟาร์มเหรอหรือว่าคนมาคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ใครฟาดกู
ไหนวะ
ไปเกิดวะบิว
แสบหลังเลย
ค่ายบิวแล้วเกิดให้มันเกิดใหม่ดิบอก
อ่ะ
เพื่อ
ไงมันเกิดใหม่แล้วเนี่ย
เอาว่าเอายังไงบิว
เกิดในห้องน้ำไอ้เหี้ย
เกิดในห้อง
เอาใหม่
เฮ้ยมีกล่องยากล่องยา
ขี้
เฮ้ย
กล่องยาใหญ่เลย
มียามีปืน
โอ้ยมียาสามอัน
ให้คน เล่นน้อย
โอ้ยาวโอ้ยเอามาเลย
ไอ้ที่มันไปดู
แน่นๆเลย
มี auto shotgun
อืมให้แบงค์ใช้
เอาเลย
shotgun ดิ
ไอ้ต้ามึงใช้ปะ
กูลงไปรู้สึกไม่ดีเลยเฮ้ย Spitter โอ้โห Spitter เต็มหมด
เอาไป
ต้ามึงเอายาเล็กมา
เลย Boomer จ๊อกปูน
ได้
เอ้า
เอ็ดที่
เอ้า
มีดาบด้วยมีดาบ
อยู่ที่หมดว่ะ
จบแล้วใครรับพ่อแทนกู
ด้วยฮะ
เอ้
ไอ้เหี้ย
ยช่วยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
ไอ้วะน่ะ
โหไอ้ยี่ Spitter บังทาง
อุ้ยเหี้ย เหี้ยแหละโอ้ยโดนโดน
เพื่อนนะ
โอเค
เออ
ไป
หนีเร็วหนีเร็ว
อืม
เพื่อนจะแสบหน้าเลย
โอ้ยโอ้ย
เออ
ไม่ไม่ไหวแล้ว
อ้าว
เออ
กูจะมาชิดแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
โดดลงไปโดดลงไป
หลงมันไอ้นั่นไอ้ตัวตลกแต่ไม่ตลอด
โอ้โหมันไม่กดเปิดแล้วฮอนมาชัวร์
ตลกแต่ไม่ตลอด
เหี้ยแสบจังวะสัตว์
สัตว์เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเลือด
เอ้ย
กดเลย
เต็มอยู่เลย
นี่อะไรอ่ะเราต้องกดนี่ป่ะ
เฮ้ยเข้าไปทางขวานี่มันไอ้นี่เลยนะเป็นความรัก
แล้วกดแล้วเวฟจะมา
อืมเดี๋ยวช็อปก่อนดิ
เราเตรียมตัวเตรียมใจก่อนไหม
ช็อปก่อน
ยา
เอาดิ
โอ
หายา
เฮ้ยกระสุนระเบิด
เค
ไอ้ยี่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปืนสตรีที่ถือกระสุนระเบิดได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมาจากไหน
โอเค
มาว่ะ
ไม่ไหนเนี่ย
ว่าเดี๋ยวกูกดเลยว่ะเฮียต้องลุยแล้ว
กดเลยกดเลยไม่มีอะไรละเออ
ใช่ ยืนตรงกลางนี่เห็นไหมจะได้นัวจากทุกฝั่ง
เดี๋ยวไกล
เออ
มันมาจากทุกฝั่งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ปีเตอร์ไอ้เหี้ย
กดแล้วเฮ้ยเข้า
ไอ้เนี่ยเข้าได้เลยเข้าได้เลยมา
เลย
ขึ้นให้หมด
ม่วง
ไอ้แบงค์ลุง ให้บิวชุบให้บิวชุบ
เอาเชี่ย
ไม่เป็นไรชุบเลยก็ได้
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบเลยชุบเลย
ชุบได้ชุบเลย
ไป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  ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยฝั่งนี้ออกได้ป่ะเพื่อน
เข้ามา
อ่ะแบงค์มาแบงค์
ไปไปปิ๊บ
ไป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 ช่างบอทมันแม่งก็เกิดใหม่เรื่อยๆเฮีย
หมดรอด โอ้โหปีนขึ้นมาทุเรศที่ผายอ้อยหัวกู
เฮ้ยเชี่ยวิท
ไอ้วิทย์ไอ้เหี้ยกูยิง
เฮ้ย
เออ
ไม่ทางละอุ้ยเฮียทำไมระเบิดมันเป๊ะยังวะ
ไอ้โดยเชี่ยหัวใจจะพัง
ไม่นำ มิดอยู่ไหนวะ
โดนเผาอยู่ไหน
ตายแล้วมั้ง
อ๋อมันไปล่อยบาสอยู่ไอ้เชี่ย
มันข้ามมาอยู่ไอ้เหี้ย
แล้วกูเหี้ยว่าไอ้สัตว์กูไปยิงมันเมื่อกี้ไง
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อย่างเยอะไอ้นั่น
ไอ้เหี้ยปืนแม่งไม่ไหวว่ะ
คือถ้ากูยิงปืนระเบิดกลางฝูงชนมันจะเป็นไงวะโอ้
ยิงไม่ทัน
โอ้โหแตกไอ้สัตว์โอ้โห
ยขึ้นรัวๆ
โดนลง
โจมตี
อือหือ
โอ้ลงละ
กูยิงกลางฝูงชนไม่ได้เหรอ
โอ้โหที่เล่นเหลือหนึ่ง
ไอ้สัตว์นี่กูยิงวิถีแกน้ำตาเนี่ยปืนทันตีเนี่ย
โอ้ย
โอ้แน่นแน่น
อุ้ย
โอ้ย Charger ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
โอ้โหมาเพียบเลย
รีโหลด
โอ้ย สัตว์เอ้ย Charger
อุ้ยอย่างแน่นเนี่ยสัตว์
โอ้โห
อุ้ยเยอะเกิน
เหี้ย
โอ้หลังอย่างเยอะ
เยอะเกิน
รีบเลยรีบเลยรีบเลยสัตว์
ใครร้องมาเมื่อกี้กูไม่ได้ยิงนะ
ร้อนตัวจริง
กดเลยกัน
อุ้ยอุ้ยกูโดน Hunter
ไอ้เหี้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
เหี้ยแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยใครไว้สัตว์คนตา
ใครวะไอ้เหี้ย
ยืนบังพอดีเลยเหี้ย แม่งเดินปาดหน้ากูเป๊ะมาก
ไอ้เหี้ยหรือใครวะเนี่ยเหี้ย
มีใครอยู่ไกลวะน่ะ
โอ้
มิว
โอ้
แล้วมันไปไหนต่อวะเนี่ยกู
แรง
ต้องกดกูจำได้เราต้องเข้าไอ้อุโมงค์ความรักปะ
แรงแป๊ด ไอ้ตรงมานี่ไงตรงมานี่ไงอุโมงค์ความรักนี่ไง
ไหนวะ โอ
เนี่ยใช่ไหม
โอ้ย้ยังไม่ถึงอีกอะโคตรไกลถ้าจะไม่ผิด
ไอ้เลือดแดงทุกคนรู้ทุกคน
โหแล้วแต่ละคน
โอ้ยกูหน้าขาวแล้วเพื่อน
เฮ้ยขอใจจะภาพไอ้เอ้ยขอบใจ
ลงจากภาพไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
มีของ
เฮ้ยถึงแล้ว
มี
เปล่า
ถึงแล้ว
Boomer Boomer Boomer
โอ้โห ถึงแล้วกูจะถึงแล้วไม่
จะถึงแล้วจะถึงโอ้โหมันออกมาจาก safe zone มันออกมาจาก safe zone
นัวเข้าไป
โอ้ ยกูตายหน้า safe zone
โอ้เข้าไปเข้าไปเข้าแล้ว
เข้าไปแล้ว เร็วไปเร็ว
กูตายหน้า safe zone
ยานของกูยานผมแล้ว
มันปิดเลย
โอ้โหเจ๋ย
เหี้ยกูตายหน้า
เหี้ย
safe zone ไอ้สัส
กูพอรู้โดนอะไรตายไอ้เจ็บเจ้าเว้ย
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยก็ยิงด้วยถ้าไม่ยิง เห็นมันเยอะก็ชักนัดหยอดเข้าไป
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
ก็คือถ้ามี damage กับเพื่อนกูก็ขึ้นเยอะสุดอะ
ระเบิดเป็นกองขันเฮ้ยแปลก
หืมดู
พิวทำปาไฟปะ
บิวรับเจ็บเฮีย
ไอ้เหี้ยฟิวแล้ว
ยอมเจ็บทุกกรณี
เออ
แย่โดนเรื่องไฟฟ้า